สวัสดีค่ะ ดูย่านาง ย่านางนี่ยาวเร็วมากๆค่ะ วันละคืบ เนี่ย งามจังเลย ส่วนที่อยู่ขอบล่างนี้ก็คือ เจ้าเดิมจักรนารายณ์หรือแปะตำปึง กระจกด้านนอกนั้น ฝุ่นด้านนอกนั้น เอื้อมมือไปเช็ดไม่ถึงนะคะ ไม่ใช่ฝุ่นจากด้านใน ส่วนไม้นี้ก็คือ เอาไม้มาปักกันแมว ไม่เช่นนั้นแล้ว ผักในกระถางไม่เหลือแน่ค่ะ ปีนเข้ามานั่ง ยกเว้นหางเสือ แมวจะกลัว แล้วก็คงไม่ใช่ว่ากลัว แมวจะไม่ชอบกลิ่นของใบหางเสือ หูเสือค่ะ อุ้ย พูดผิดอยู่เรื่อยเลย ยาวๆที่เถาย่านางพันอยู่เนี่ยก็คือหางจระเข้นะคะ มีฝุ่นด้วยนะนั่นน่ะ ตอนกลับไทยจะมีคนที่เขาอาจจะเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านต่างๆจะต้องมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเพื่อความสะดวกนะคะ ก็มองไปเห็นกระถางหนึ่งมียอดคล้ายกับยอดจักรนารายณ์เต็มกระถางเลย เลยคิดบอกเออ อยากปลูกแบบนี้บ้างจังเลย คือเต็มกระถางมีแต่ยอดงามๆแบบนี้ค่ะ ใบจะใหญ่กว่านี้ซะด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาได้รับแดด แต่จักรนารายณ์เท่าที่สังเกตดู ไม่ชอบแดดจ้านะคะ ก็เลยเด็ดมาปักกระถาง ดูสิว่าจะขึ้นมาเต็มกระถางเหมือนที่วินมอเตอร์ไซค์ปลูกไหม ไม่เหมือน แล้ววันนั้นไม่ได้สังเกตด้วยนะคะว่ามันเป็นจักรนารายณ์หรือว่าเป็นฤาษีผสม ฤาษีผสมเนี่ยดูเผินๆคล้ายจักรนารายณ์จริงๆนะคะ คิดว่าเป็นฤาษีผสมมากกว่า งามจังเลย ตัด พอตัดแล้วนึกว่าเขาจะตาย ทุกครั้งเนี่ยตัดน่ะ แม้กระทั่งเด็ดยอดเด็ดใบกินยังเหี่ยว เหี่ยวเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวก แต่ครั้งนี้ดูสิคะ ตัดแล้วเขาไม่ตาย แต่ไม่ตายหรอกค่ะ ถ้าเด็ดใบกินนั้นเขาก็ไม่ตาย แต่ว่าใบที่เหลือจะค่อยๆค่อยๆไหม้เหมือนโดนน้ำร้อนลวก แล้วเขาก็จะเกิดมาใหม่ แตกยอดออกมาอย่างเงี้ย ถ้ามองเห็นเพลี้ยต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าสายตาไม่ดีด้วย มันจะปน เอ้ย พูดผิดอยู่เรื่อยเลย จะปนกันทั้งจักรนารายณ์และย่านางนะคะ ส่วนใบเนี้ยคือใบย่านาง เนี่ยค่ะ ชีวิตต่างแดน มีผักไว้ให้มอง ก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่ามีผักไว้เก็บกินนะคะ ปลูกแล้วเอาไว้มองซะมากกว่า แม้กระทั่งใบย่านาง ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ มือไม่หยุด มือทำไมมันสั่นๆ ก็ไม่รู้ค่ะ